สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับส้มในช่วง Food Story วันนี้ส้มจะมาพูดถึงอาหารที่ชาวจีนนิยมรับประทานกันเป็นอาหารเช้าและอาหารว่าง และส้มเชื่อว่าคนที่รับฟังอยู่ส่วนมากก็ต้องเคยกินอย่างแน่นอน นั่นก็คือซาลาเปานั่นเอง ใครสงสัยบ้างว่าซาลาเปามีที่มาที่ไปยังไง ถ้าอยากรู้เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 768 เมื่อพระเจ้าเล่าเสี้ยน ลูกของพระเจ้าเล่าปี่ปกครอง อาณาจักรจกก๊ก หรืออาณาจักรเสฉวน ยงคี จูโพ และโกเตง ผู้ปกครองสามเมืองทางใต้ของอาณาจักรจกก๊ก เป็นกบฏไปร่วมมือกับเบ้งเฮก ยกทัพมาตีชายแดนทางใต้ของอาณาจักรเสฉวน ดังนั้นขงเบ้งจึงต้องยกทัพไปสู้ในการทำศึกครั้งนี้เมื่อจบศึกครั้งนี้ ขงเบ้งต้องการทรมานให้เบ้งเฮกยอมศิโรราบแต่โดยดี ไม่ให้คิดกลับใจมารุกรานอาณาจักรเสฉวนอีก บ้งเฮกก็ยอมศิโรราบให้กับขงเบ้ง เมื่อได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดแล้ว ขงเบ้งก็ยกทัพกลับเสฉวน เบ้งเฮกและชาวเมืองก็ตามมาส่ง พอถึงแม่น้ำลกซุยก็เกิดอาเพศ มีสำนวนสามก๊กเขียนไว้ว่า ในแม่น้ำนั้นมืดเป็นหมอกจะข้ามไปนั้นขัดสนขงเบ้งจึงถามเบ้งเฮกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากอะไร เบ้งเฮกจึงตอบไปว่า ในแม่น้ำนี้มีปีศาจอาศัยอยู่ ท่านต้องนำศีรษะของคน 49 คน ม้าเผือกและกระบือดำมาเซ่นบวงสรวงจึงจะหาย ขงเบ้งจึงกล่าวว่าเราทำศึกกับท่านจบแล้ว แผ่นดินนี้ราบคาบถึงเพียงนี้ คนแก่แม้แต่คนเดียวก็ไม่ตายเพราะมือเรา ตอนนี้กลับมาถึงแม่น้ำลกซุยจะเข้าแดนเมืองอยู่แล้ว จะให้มาฆ่าคนตายอีกมันก็ไม่ใช่เรื่อง ขงเบ้งจึงไปหาชาวบ้านมาสืบถามได้ความว่า เมื่อตนเองยกทัพข้ามแม่น้ำนี้ไป ก็เกิดเหตุทุกวันคือเวลาพลบค่ำไปจนถึงสว่าง จะมีเสียงปีศาจร้องอื้ออึง มีหมอกควันหนามากๆ ขงเบ้งจึงบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดตัวข้าเอง เมื่อก่อนเราให้ม้าใต้ ยกกองทัพทหารมาทำศึกที่นี่ แล้วทหารทั้งหมดก็ตายอยู่ในแม่น้ำนี้ แล้วเมื่อทำศึกอยู่นั้น ทหารของเบ้งเฮกก็ล้มตายอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เราจะแก้ไขให้กลับไปสู่ภาวะปกติให้ได้ ขงเบ้งจึงสั่งให้ทหารฆ่าม้าเผือกกระบือดำแล้วเอาแป้งมาปั้นเป็นศีรษะคน 49 ศีรษะพอถึงเวลากลางคืนก็ยกออกไปตั้งไว้ริมน้ำจุดธูปเทียนแล้วกล่าวคำบวงสรวงเป็นใจความว่าบัดนี้พระเจ้าเล่าเสี้ยนครองราชสมบัติได้3 ปีมีรับสั่งใช้เรามาเป็นผู้มหาอุปราชให้ยกทหารมาปราบปรามข้าศึกต่างประเทศท่านทั้งปวงจงกลับไปเมืองกับเราเถิดลูกหลานจะได้เส้นคำนับตามธรรมเนียมเราจะกราบทูลพระเจ้าเล่าเสี้ยนให้พระราชทานบำเหน็จรางวัลแก่พี่น้องของท่านให้ถึงที่สุดฝ่ายทหารเบ้งเฮกซึ่งตายอยู่ในที่นี้ก็ดีให้เร่งหาความชอบอย่ามาวนเวียนทำให้เราลำบากเลยจงรับเครื่องเซ่นแล้วกลับไปอยู่ถิ่นฐานเถิด เมื่อกล่าวเสร็จแล้วขงเบ้งก็จุดประทัดและตีม้ากลับแล้วร้องไห้เพราะว่ารักทหารที่ตายมากและลมพายุที่พัดแรงก็สงบเป็นปกติขงเบ้งจึงยกทัพกลับไปเมืองเสฉวนได้ สมัยนั้นชนพื้นเมืองทางใต้ของอาณาจักรเสฉวนเรียกพวกของตนเองว่าหนานหมานหรือหนานหมัน แป้งที่ปั้นเป็นศีรษะคนแล้วนำไปนึ่งถูกเรียกว่าหมั่นโถแปลว่าหัวของชาวหนานหมาน และเนื่องจากคำเรียกในภาษาจีนดั้งเดิมฟังดูโหดร้ายเกินไปภายหลังจึงได้มีการเปลี่ยนมาใช้ตัวอักษรที่บ่งชี้ว่าเป็นอาหารแทนตัวอักษรที่หมายถึงพวกหนานหมัน คำว่าหมั่นโถเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าก็เพี้ยนกลายเป็นคำว่าหมั่นโถและตกทอดกันมาจนแพร่หลายทั่วไปโดยเฉพาะทางภาคเหนือได้กลายมาเป็นอาหารที่ชาวจีนเหนือนิยมรับประทานกันเป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่างคนจีนทางภาคเหนือนิยมเรียกเป่าจืหรือซาลาเปาซึ่งสมัยก่อนจะทานแบบไม่มีไส้แต่ต่อมาเริ่มมีการเพิ่มไส้เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผักก็ตาม และที่ต้องแต้มจุดสีแดงตรงกลางลูกซาลาเปานั้นก็เพราะว่าคนจีนเชื่อว่าสีขาวล้วนของแป้งซาลาเปานั้นไม่เป็นมงคลเพราะสีขาวล้วนเป็นสีของการไว้ทุกข์ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้จึงมีการแต้มจุดสีแดงซึ่งเป็นสีของความมงคลตามความเชื่อของจีนลงไปบนลูกซาลาเปา นอกจากที่ซาลาเปาจะได้รับความนิยมในการรับประทานเป็นอาหารว่างของชาวจีนแล้วในเมืองไทยของเราซาลาเปาก็ถือว่าได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยซึ่งซาลาเปาในปัจจุบันก็จะมีไส้ที่หลากหลายให้เลือกรับประทานแล้วแต่เจ้าของร้านจะรังสรรค์ออกมาซึ่งไส้ซาลาเปาที่เราพบเห็นได้ทั่วไปในไทยก็จะมีไส้หมูสับไส้ถั่วดำไส้ครีมและไส้หมูแดงเป็นต้น ซาลาเปาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชุดอาหารติ่มซำในวัฒนธรรมจีนซาลาเปาสามารถนำมารับประทานได้ในทุกมื้ออาหารซึ่งนิยมมากในมื้ออาหารเช้าซาลาเปาที่ดีนั้นส่วนแป้งต้องคงรูปไส้ต้องไม่แตกหรือทะลักออกมานอกแป้งยกเว้นกรณีเฉพาะของซาลาเปาชนิดนั้นไส้ที่นำมาทำต้องไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต้องไม่พบสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่วัตถุดิบเช่นดินเศษหินหรือเศษเส้นผม และนี่ก็คือเรื่องราวของซาลาเปา ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ชอบกินซาลาเปากันหรือไม่ และชอบไส้อะไรกัน หรือมีร้านซาลาเปาในดวงใจที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆท่านอื่น ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มและทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ส้มขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ